ขอบคุณ FC พลังเงียบนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีขอบพระคุณบอสโจนะคะ ขอบพระคุณสาวน้อย แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support และให้กำลังใจเรา
สวัสดีครับช่องแอดลำเพลิน Official เด้อครับ มื้อนี้แอดจะพาพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับป๊าด คนหลายครับ
เดี๋ยวมาเล่นจวดๆค่ะ ผู้ใดเข้ามาขอให้ถือเข้ามาที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ Thank you ช็อกโกแลตนะจ๊ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ไม่ยัง ไม่ยังแท่งคิวชิคอะไร
เอา มันเป็นคำมันนี่แล้วพ่อ
คำสมัยใหม่เหรอ
แมนค่ะ
โอ้ยใหม่แต่
ลองคนผู้เฒ่าผู้แก่อาชีวะคำมันนี่มันมาแต่ใสเนาะคำนี้ตั้งแต่30 ปีที่แล้วเพิ่นว่า
แม่ มันมาได้ใส่ละบัดนี้
มาน้ำกีฬานี่ละจ้า
ว่าไปแล้ว
ป้าติโดมีแต่พูดนะคะตาแพง
อุ้ยบ่เกินเอวเอวพนะขนล่วงเป็นแถบเลย
อยู่ใสโอ้ยไม่ไงดีตะนี่
นั่นแล้ว
โอ้ยมันนี่ก็เห็นว่าโซ่สุดไหมแน่พ่อ
โอ้สุดไหมจีนี่
แมน
ปาด
ตัดมาหกชุดนี่บ่ฮู้ว่าจะเอาไว้ใส่
มือ
อยู่เฮือนกับบ่แห้งแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะอีหล่าขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวสักก่อนเด้อจ้าเด้อ
จ้า
บ่แนะนำเนื้อแนะนำตัวบ่ได้เด้อจ้าเดี๋ยวพ่อแม่
จ้า
FC สิบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสอีก
จ้ามาตาใสครับ
สวัสดีค่ะอีหลาเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวนนะคะอายุ17ขวบค่ะบ้านเลขที่14หมู่4ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้า
จ้า
ลูกแม่หน่อยเด้อแม่เด้อ
กระเทือนให้ก็บอกรหัสไปรษณีย์แล้วรถนะ
330000นะจ้า หรือยังไม่พอบอกหมายเลขอันนี้ก็ได้เด้
โอ้ย มันคือสิหลายตัวแต่บูหล่อน
หมายเลขธนาคารโอนก็ได้เด้จ้า
เลขไหนอีกปะเนี่ย
พอได้ค่าน้ำมันไปงานมืออื่นแน่
นี่ เออบอกไปบอกไป
3113487935กรุงไทยนะคะหมดเลยดีนะจ้า
โอ้ เอาว่าเด้อเลขตัวไหนก็จับเอาหมดที่นี่
โอ้ยเนาะสะอ่อนค่ะมิตรพูดนะคะตะเพงทางนี้มากะให้การตอนรับ
โอ้ย ก็พูดดีเห็นแล้วมาทางเมืองเลยเนาะ
ฮะ
มาทางเมืองเลยแล้วก็มีแต่ผู้ดีๆเนาะ
เมืองเลย ห่วย จังไดล่ะบัดนี้เมืองเลยบ่เขาว่ากันจังไดบ่
จ้ะ เมืองเลยเนี่ย
เออ
เออเอา
เมืองเลย
จ้ะเมืองเลยเนี่ย
จ้า
จ้ะ
<laughs> ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะพาพี่น้องมวนต่อกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงในเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจอีหลาขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support นะคะ อีหลาฮักพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า เด็กตาดำๆก่อนพูดบ่ซ้ำจบกศน ภาพจำที่หน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่หวัง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังทางเรียนทุนหมอลำยังนำเสียงแคน หากันพร้อมทำทุกงานเส้นทางนี้ ต้นทุนแค่ผ่านเอฟซี ขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝัน มาส่งอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพากันเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลานปวดหลัง บอกคิดว่าพ่อ เมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนพอสอนนำนึกว่าได้เพียงนี้ FC นำเขา ขอบคุณ FC พลังเงียบนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวที ขอบพระคุณบอสโจนะคะ ขอบพระคุณสาวน้อย แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะ ที่คอย support ให้กำลังใจหลานมาตลอด ขอบพระคุณทุกอย่างนะจ๊ะเด้อที่เฮ็ดมาให้อีหลาทุกอย่างหลาฮักพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อแม่เด้อ พร้อมกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝัน มา ส่งอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพากันเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ คงยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้า ลงหมอลำ พอลาเพิ่นลำอีลาพอลำพอลองได้บ่ น้องกะดีพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลาง
มันยิ่งไปเพราะว่าลมมัน
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำ
เอามา
เรียนร้องให้แต่ก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเรื่องนี้
หรอ
เอฟซี นำเขา กราบลงตักคุณป้านา ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง
มาลัง ฮะ
หา ขอบพระคุณหลายๆเด้อเด้อ มวนกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันจ้า พิเศษพิเศษผู้ใดที่เป็นผู้สาว เมียเฒ่าอยู่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ จับได้เด้อแม่เด้อจะดึงอย่าอีกเด้อจ้า เสียงคนเลือมันแรงเศร้าว่านกเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป สองมือยกให้ไหวนะจ๊ะ แก้ในมือยกให้หมดนะจ๊ะ